สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับอ้าวรถเสี่ยแจ็คนี่มา เอาย้ายมาขุดติดผมเฉยอันนี้อยู่นี่เป็นบ้านสายโทสิบสองครับ อ๋อนายเสี่ยแจ็คขับมา อ๋อ ย้ายมาโอ้เขาได้ขุดกันแล้วผมเพิ่งเห็น ทีมงานป่าชาติเจริญทรัพย์นะครับ เราไปสืบก่อนว่าเขาทำอะไรกัน นี่ ขุดบ้านข้างๆกันเฉยผมขุดบ้านนี้เขาขุดบ้านนี้โอ้ เดินไปซื้อ โอ้ ข้ามบ่อมาเจอกันเลย มันจะได้กินเหล้าด้วยกันมั้งเย็นนี้ เสี่ยแจ็คครับ เต็มแล้วอู้งานเมาบ่ ไอ้แจ็ค งานเมาบ่ ขุดเร็วมากเลยครับนี่ เพิ่งได้ลงตอนบ่ายมั้งอ๋อเพิ่งได้ขุดตอนบ่ายมั้งครับแต่ว่าขุดอย่างเร็วเลย อุ้ยใส่ปั่นงานเมาอ่ะ ใส่เกทับซุ่มคอยบ่นี่ จันกบขุดนะครับนี่อุ้ยน้ำออกแล้วเนาะ เฮ้ย อ๋อทางนี้มีแต่ดินสมอง เอ้ยยางรั่วหรือเปล่าน่ะ ไม่เหมือนยางรั่วเลย โอ้ <laughs> แจ็ค แจ็คเฮ้ยเฮ้ยน่าตื่นทำติ๊กเกอร์ใหม่เด้อขอติ๊กเกอร์หนึ่งวะเสี่ยแจ็ค โอ้ ทำติ๊กเกอร์ใหม่ครับนี่ ขอหนึ่ง ขอติ๊กเกอร์หนึ่ง ขอติ๊กเกอร์หนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับอือ รอย้ายบ่อ
อ๋อดินหมด อันนี้เมื่อกี้ก็หมดดินแล้วนี่
ตื้อแจ้งเจริญอะทางนี้ไม่ดินสมอง ขุดขุด
โอ่ง
ขุดข้างหลังนี่ได้สองเมตรเองเละเลยเป็นขี้ตมเลย เป็นกลับมาอีกไหมนี่ กลับมาใส่อีกไหม ไปด้วย หน้าใครเนาะ
ไว้
บอ เข้ามาเออหนอ สติกเกอร์จะติดรอบรถเลยนี่โต ตกไงไม่ตกหรอก
อ๋อหมดแล้วป่ะพี่
หมดแล้ว
แก้ว
หมดดินเนาะ ย้ายพอ โอ้ที่ลงเขาเยอะดิลงสุดนี่เลยดิ
ไหนลงสุดเลย
ดูงานใช่ไหม
นั่นแหละ ตอนนี้เราก็จะไปที่เทดินนะครับ กับเสี่ยแจ็ค นี่จะทำสติกเกอร์ใหม่อยู่เอาสัก เมตรคูณเมตร
โอ้
บัดมาน้องบัดมุกเจาะเลย
กะทำว่ามือเลย เมื่อตะที่เกินเละช่องรองมือเจียง
เออ รถกระโอบทำไม รถเองกระโอบไปเขาเอาอบอบอ้าว
อ้าว
นี่อยากจอดจนเนี่ยวิ่งงานเงินสดทุกวิ่งงานแบบอื่นเย็นเงินโอนเย็นเงินโอนเย็นเงินโอนเลย
อืม
เทนี้ลูกอื่นโอนมาให้ไงลูกเป็นตำรวจก็เย็นปุ๊บอื่นโอนเย็นปุ๊บอื่นโอนก็เลย เสร็จนี้ก็หนูบางฝุ่นกับโมดอลเตี้ยเหย เต็ดบานตุดะเลย
เจ็บมันได้เลย
เออตอนไหนจะสุดนี่
โอ้อีกนานอยู่
<laughs> นูแม่ละ ครับมาโอ้ยสองเกือบเกือบเอ้ยเกือบเกือบอาทิตย์ละ
ดีแล้วหน้าฝนมี
นั่นแหละ
งานนี้ได้พอจะได้เล็บ
มีละ
เพราะน่ารักเหรอ
ว่าบอบ ไม่อยากสิเมาเลย
เออกระโดดไอเจียบเอ้ยเป็นรถผมติดแล้วครับนี่ดูเสียใจไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย
รถแรงรถแรง
อืมเอง ลั่นใส่วัวหน่อยไหม
กำ
ว่ามีสังกะสี
ไอ้เธอไอ้ตอนแรกนึกว่าแต่เหยียบเล่นๆกันท่อดังๆไม่ไงดิน <laughs> ทาง
ทางยังรู้
เท่อยู่ไหนนี่
ที่อยู่โคกชัย ที่เทอย่างบ๊อบเมื่อเช้าออกไปโอ้ เป็นดินทรายที่แล้วเขาไถหนูอ่ะ
อืม
กระเดาจน อันนี้เพิ่งเริ่มเทคล่อง
เออรถอันจิเกคุกมัน หลุด
รวดเลย ว่ารถ เทอร์โบรถหลังถนน
อี เทอร์โบ ว่ารัดยางนี่บันซีเวเต้บปะได้นืดโดนดินนืนมันอื่นนี่หัวหัวอยู่เงี้ย
ไม่สู้นี่มันไม่สู้ดินเลย
เออไม่สู้ก็รอบมันเร็วเนาะหัวสันเออแค่ไม่มีร้อยสี่เจนเราตะเลยร้อยสี่เนาะเส้นเป็นคนใจเส้นน้อยปอเป็นคนใจอ่ะ
อืม
เออเยี่ยวจนตะเลยร้อยสี่ละคล้ายเจอ พอมาโดนดินหนืดปุ๊บวะไปไม่เป็นเลยงืดอ่ะมอง
แต่หลังถนนจัดจะนับเลย
เออ เจ้าดินดินหนืดโบเลยวะ เอ้ยตอนขุดอยู่ข้างหลังเนี่ยที่ลูกยางแท่นเครื่องขาดเลย
อืม
เอ้ยไม่ใช่นี่มาดินหนืดอยู่บ่อเซตินลูกยางแท่นเครื่องขาดเลยเบิด ตุ้มรู้เจอ สั่นแต่หัว เดี๋ยวเราจะทิ้งซับไว้ให้นะครับทำเป็นภาษาเขมรเดี๋ยวเราทิ้งซับไทยไปให้ <laughs> เออเดี๋ยวเราไปคอยดูที่เทครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ถึงที่เทครับ อืม สูงไหมเอาเท่าพื้นนี้เลยป่ะ
ใช่
ไอ้ต้องบ้านอยากไม่ได้แต่บ้านอย่างนี้แหละนี่
ไหน
เนี่ย ทำง่ายๆมีลานกว้างข้างหน้าให้ลูกวิ่งเล่น
ปะปะอย่างนี้นะ
เออ
ปอปอทางในลูก
เนี่ย
ไม่รู้
ว่าแต่แบบนี้ไม่ได้เอา เอากับสไตล์คล้ายๆแบบนี้แหละแบบแบบเนี้ยเนี่ยนะตรงนี้ก็ที่กินเหล้า เออ โคตรบรรยากาศอะดูจริง
ขาดไม่ได้
พระบรถไทยวะ
ซาไก่
อ๋อ
บังโรด
เอามันต้องต้องรอคิวถอยไปเทป่ะ ลง ดีครับ โอ้ที่เทก็ประมาณ เกือบไร่ครับ น่าจะเทเท่าพื้นพื้นเก่า เอาไม่ดันเหรอ ฮะ โมเสเจ็ก ว้ารถผมท้อเลยเจอแบบนี้นะครับดินทรายเป็นดินทรายแบบกระเด้านะครับนี่ ที่เทประมาณไร่หนึ่งครับ สองชั้น เพราะดินทรายวันนี้ปาดหัวไปเทสองชั้นพอดี พวกร็อกกี้พวกไรเสียงเผาข้างมากเลยครับดินมันนี้ สิเจ็ก บางฝุ่นต้องเอาเข้าไปข้างในเองนะครับ ทรงนี้มัน เออกี่บนแต่เลดอ่ะเพิ่งเห็น
คุณหมดสองพันบาท
กำเต็มประเดเจสนอรถเลย
เช้าเนี่ยเกมนี้ <laughs> มันต้องเอารถไถมาน่ะ
อ๋อ
เขาเขาไถนะ ได้ใส่ดูกีตาร์จู
อ๋อ
เรา ไอ้เกมจึกจึกจึกเออบอกอย่าดิ้นเลยเสียวเลยเช้า
ประมาณกิโลเนี่ยไปกลับ
ได้จับไหม
ไปกลับเนี่ยประมาณกิโล สามเอ้ยหกโลได้ไหม อ๋อจับบ่
ยังไม่ได้จับเลย วิ่งมาไม่รู้ ได้มั้งหกกิโล
ประมาณนั้นแหละ
นั่น
โอ้เลือกติ๊กเกอร์ด้วยครับพี่น้อง แผ่นเท่าไหร่นี่ ทำอันนี้ทำอยู่ไหน
สั่งก็ทำมา
อ๋อสามเอ็มเนี่ย เฮ้ย เนี่ยทุกคนยังจำฟูโซ่ได้ใช่ไหมครับ <laughs> ก็อยากซื้อว่าเอาหอดเลยว่ะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย